อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศทางเข้าไปเล่นน้ำตกเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็คือรถที่เราขี่มาเนาะ นี่ อันนี้ก็คือรถ รถอยู่ในบ้านเราเอง เรา เราขี่รถคันนี้มา อืม เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งบรรยากาศทางเข้าพี่น้อง อันนี้เขากำลังลงของเนาะ เขาลงของเขาสิมาขายของ นี่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง ประตูซุ้มงามๆเลยจ้ะเนี่ย นี่พี่น้อง อันนี้คือเป็นประตูซุ้มทาง ทางเข้าเบิ่งชมวิวเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเรามายืนอยู่นี่เรา เราก็สิเห็นวิวหลาย นี่จ้ะพี่น้อง ประเทศเข้ามา สวยงาม <laughs> นี่บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกเนาะ แต่ก็เป็นล้อมรวยไปด้วยธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ ธรรมชาติบ้านนอกเราจั่งซี้แหละพี่น้องนี่ นี่จ้ะ หม้องนี้ก็สิเป็นหม้อง หม้องชมวิวเนาะพี่น้อง นี่ พู้นน้ำตก เดี๋ยวเราสิพาพี่น้องไปเล่นอยู่หม้องหั้นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือภาพจากมุมไกลเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิพาพี่น้องไปเล่นน้ำตกอยู่พู้น นี่ ก็สิมีร้านขายของพี่น้อง เป็นตูบเป็นตูบเนาะนี่ เป็นตูบน้อยๆ ตูบหนึ่งถ้าว่าผู้ใดสินั่ง ถ้าลูกค้าท่านใดสินั่งพี่น้อง ตูบละร้อย แล้วแต่เราสินั่งจักชั่วโมง ชั่วโมงเพิ่นบ่จำกัดจ้ะ ตูบละร้อยเนาะ ถ้าเป็นเงินประเทศลาวก็สิประมาณห้าสิบหรือหกสิบพันนี่แหละพี่น้อง ห้า ห้าหมื่น ห้าหมื่นหรือว่าหกหมื่นนี่แหละพี่น้อง ถ้าเป็นเงินประเทศลาวเนาะ นี่ แต่ถ้าเป็นเงินไทยก็สิประมาณร้อยหนึ่งนี่แหละพี่น้อง นี่บรรยากาศ ตอนนี้แดดแบบแดดแฮงพี่น้อง แดดช่วงบ่ายๆเนาะ บ่ายๆหรือว่าคือมันเที่ยงเนี่ยเราก็บ่แน่ใจเราบ่ได้เบิ่งนาฬิกาเนาะ ประมาณสิบสองโมงเที่ยงเที่ยงนี่แหละพี่น้องมั้ง บรรยากาศแดดแดดเลยจ้ะพี่น้อง แต่คนก็บ่ทันได้มาหลายเนาะ นี่ เพราะว่าบ่ทันได้เปิดเล่นสงกรานต์ ถ้าเล่นสงกรานต์แท้ๆนี่สิประมาณมื้อวันที่สิบสาม สิบสี่ นี่ สงกรานต์อยู่ประเทศลาวนี่เขาเขาสิเล่นเป็นเป็นเป็นอาทิตย์เลยพี่น้อง พวกเฮ็ดงานราชการหยังเขาก็สิหยุดอาทิตย์หนึ่งพอดีเล่นสงกรานต์อย่างเดียวจ้ะ นี่ อยู่หม้องนี้เป็นหม้องชมวิวเนาะนี่ บรรยากาศนี่เพิ่นเฮ็ดประตูมาให้ย่างเบิ่งนี่ประเทศลาวจ้า ยินดีต้อนรับสู่ประเทศลาวเด้อพี่น้องน้ำตกตาดเลาะเนาะ ตาดเลาะตาดหั่งจ้ามาที่ แขวงสาละวันจ้าสาละวันมีน้ำตกให้พี่น้องเล่นหลายจ้านี่ยินดีต้อนรับพี่น้องเด้อ ผู้ใดสิมาก็ได้ นี่จ้ะ บรรยากาศ เดี๋ยวมื้อคนเล่นสงกรานต์แท้ๆพี่น้องเฮาก็สิมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบหนึ่งว่าคนคนสิมาหลายส่ำใด เฮาสิเอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งนำกันจ้ะนี่ นี่ ประเทศเป็นตูเป็นตูไปนะพี่น้อง ตั้งแต่แต่พูนหม้องน้ำตกลงมาฮอดลุ่มนี่ เพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นสะพานข้ามน้ำเนาะ ข้ามย่างเข้าแต่ละตูบแต่ละตูบนี่ นี่จ้ะเพิ่นเพิ่นก็เพิ่นก็สิมีสะพานข้าม ข้ามไปเล่นน้ำ เดี๋ยวอยู่ฝั่งพู้นก็มีเด้อพี่น้อง ฝั่งพู้นก็มีอีกจ้ะแต่แต่ว่าเราบ่ได้ข้ามไปฝั่งพู้นเนาะเราก็สิเอาบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง จ้ะ เดี๋ยวเราก็สิย่างไปหม้องน้ำตกนั่นตอนนี้เวลา น่าสิเที่ยงนี่ล่ะพี่น้องแดดแรงคักแดดจ้าจ้านเราสิไปอาบน้ำเย็นๆให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ นี่ นี่ มื้องาน เทศกาลสงกรานต์อีหลีเราก็สิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งใหม่ว่าคน คนสิน้อยหรือคนสิหลายส่ำใดพี่น้อง เราจั่งมาเบิ่งมานำกันอีกเนาะพี่น้องเนาะนี่ นี่สบายดีประเทศลาว นี่ ประเทศซุมให้ดีดีพี่น้องมีผ้าขาวม้าพร้อม อืม นี่นี่เพิ่นก็สิเป็นสะพานเนาะ นี่ เฮ็ดดีคักพี่น้อง มีหวดนำ นี่ เดี๋ยวมื้อเพิ่นเปิดงานอีกเราก็สิเอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งนำกันเด้อจ้ะเด้อฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำเด้อจ้ะเด้อยินดีต้อนรับสู่ประเทศลาวเด้อ นี่ซุ้มประตูจ้ะพี่น้อง ซุ้มประตูไปชมวิวเนาะ นี่ ซุ้มประตูย่างไปชมวิวจ้ะ เดี๋ยวเรา สิไปเล่นน้ำตก จั่งมาเจอกันอีกรอบหนึ่งจ้ะพี่น้อง